แล้วแล้วก็เรียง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 เป็นชั้นๆเสื้อยืดแขนสั้นชายสเปคงานญี่ปุ่นเป็นแบบไหนประมาณไหนแม่ลองดูงานก่อนเป็นผ้าคอตตอนแน่นอนอยู่แล้วอาจจะติดกีฬานิดเดียวนะไม่ค่อยเจอนะถ้าเบอร์นี้นะคะลูกค้าเน้นเอาไปลุ้นแบรนด์คุณพี่เน้นลุ้นแบรนด์แล้วก็สภาพโดยรวมผ้าจะไม่ค่อยติดช้ำเขาไม่ได้มีแยกเบอร์เหมือนงาน
รหัส สองศูนย์หนึ่ง
ยู เอส ที่เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะแม่เนาะตัวนี้ค่ะเกรดรวมเลยหัวกลางหางผ้านะคะ
ใช่
Uniqlo
แต่ชอบอย่างตรงว่าเนื้อผ้ามันดี
เนื้อดี
เนื้อผ้าไม่กระด้าง
เนื้อดีใช่นะคะเนื้อไม่กระด้างเนื้อไม่แข็ง
แล้วก็มันจะเป็นพวกอย่างเงี้ยที่ลูกค้าชอบอะ Uniqlo collab กับต่างๆนะคะพี่
ใดๆงานการ์ตูน
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
การ์ตูนอนิเมะนะคะอันนี้เรื่องอะไรอ่ะ
ใช่อันนี้เรื่องอะไรวะ
ไออะไรอ่ะโจโจ้เหรอไม่ใช่เรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่ง
เฮ้ยแต่ฉันเป็นคน
ไม่อันนี้เรื่องอะไร โจ ไม่ใช่อันเตอร์แม่โจโจ้
เออ
โจโจ้
เออก็ว่าลายเส้นมันแปลกๆ
โจโจ้ยืดขอบมีของเวียดนามค่ะลูกค้า
ยืดขอบผักใช้หาหลังบ้านได้เลยแม่เพราะว่าจะหมดแล้วในไลน์นี้จะไม่ได้เปิดเลย
ทักหาหลังบ้านเลยนะ หนู งานเวียดนามจะเป็นงานสี่ไอ้สามสิบห้ากิโลลูกค้าขาอัดอัดก้อนมั้งหรือว่าไม่อัดก้อนรู้สึกจะไม่อัดก้อน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะได้แบบ
นี
ไง่ นึกออกปะการ์ตูนการ์ตูน
เคมิสโนไยบะงานของอุ้ยเนี่ยแล้วงานเป็นงานแบบป้ายการ์ตูนแท้
งานป้ายเขาเลยงานป้ายเดิมนะคะลูกค้า
อย่างนี้เลยใช่ ดาบพิฆาตอสูร
นี่นะเฮบอยต่องานปัก
อุ้ยถูกใจจริตหนูมากเลยอ่ะ feel แบบไอ้พวก่ชอบดูการ์ตูนอนิเมะอนิเมะนี่
ใช
Uniqlo อันนี้ยืดชายนะคะพี่จ๋ายืดชายอัปเดตรีวิวนิดนึงนะคะ KWE สองศูนย์หนึ่งเอ
อุ้ยแอปพอจับในการ์ตูนอีกแล้วว่า
เนี่ยจับได้การ์ตูนอีกแล้ววันพีช เออนี่นะ เวลาไปเดทกับแฟนนะแฟนไม่ใช่ไปชวนดูเป็นหนังรักนะแม่
ถ้าแอปพอการ์ตูนพี่ขอสู้ด้วย
การ์ตูนล้วน
อีฟแซงโลลอง
โอ้ยเออเออเออ
พี่ขอสู้ด้วย
ยิบแซง
คนใส่ต้องหล่อแน่
อีฟแซงโลลองค่ะ
นะคะ
คนใส่ต้องเป็นญี่ปุ่นหล่อ
ญี่ปุ่นหล่อๆคอว
ๆเนี่ยแล้วมันเป็นเสื้อเหมือนเสื้อเสื้อทรงเล่นกล้ามอ่ะนึกออกปะ
ี ผ้าวอฟเฟิล โอ้ อุ้ย
ที่ที่บีบน้ำส้มด้วยกล้าม
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
ทางนี้หรือทางนู้น
เนี่ยคุณแม่อะแซงโลลองออกยิบแซงยิบแซง
เลิ ศ เนี่ยคุณพี่จ๋าอันนี้งานญี่ปุ่นนะคะ
นะคะ ได้ อ่ะลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ
นะ ยกลูกราคาเท่าไหร่ลูกค้าน่าจะอยากรู้ราคาและยืดชาย หนึ่งร้อยกิโล
เออเบิลเออเบิลเออเบิล
น้องเซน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 จ๋านะคะอันนี้ของมูจินะแม
หนึ่งร้อยกิ่โลตอนนี้เก้าพันเก้าร้อยบาท
เก้าพันเก้าร้อยบาทลูกค้า
อุ้ยราคาดี ราคาดีลูกค้า
ร้อยโลเก้าพันเก้า
ว้ายโชว์อี่กแล้ว
แม ได้ยินเก้าพันเก้าร้อย อาจจะสะดุ้งกันนิดนึงโทษนะลูกค้าจากงาน ยู เอส เบอร์หนึ่ง หลักห้าพันกว่า
ใช่
งาน ยู เอส เบอร์หนึ่งมีหลักห้าพันกว่าหลักหกพันตัวญี่ปุ่นเกรดรวมได้ลุ้นแบรนด์หัวกลางหางจัดให้แค่
เนี่ย
เก้าพันเก้าร้อย บาทราคาโคตรดี
ใช่หรือว่าจะเล่นของฟูจิก็ได้ถ้าฟูจิก็หมื่นกว่า
เออ แม่ฟูจิยิ่งแพงโดดขึ้นไปอีกนะฟูจิยิ่งแพงโดดขึ้นไปอีกฟูจิอยู่หมื่นกว่าบาทหมื่นสี่
แชมเปี้ยนค่ะ ไหมพรมถัก
คุณแม่
KWE หมดแล้วค่ะถ้าเป็นตัวไหมพรมไอ้ถัก
ตัว ตัวถักหมด
ติ้งอ่ะหมดแน่
เออตัวเก้าศูนย์สี่หมดแล้วค่ะพี่
จะไม่ได้เปิดเลยพี่เฟิร์นหนูบอกเลยนะถ้าเห็นมีของเข้ามาเอาเลยเพราะว่า
จองให้ได้
รุ่นเนี้ย
เออ
หนูมีลูกค้าตลอดพี่สังเกตไหมว่าหนูไม่เคยเอามาเปิดเลยแล้วมันไม่เคยมีของเลยถ้าพี่ไม่เคยซื้อกับหนูถ้าพี่ไม่เคยได้ของจากหนูแสดงว่ามันขายดีมาก
ใช่
รุ่นนี้
แม่ตัวไหนไม่ค่อยได้เปิดรีวิวบอกเลย
เนี่ย น้องปอก็คือแบบว่าคัดมาให้เนี่ยพี่ดู
โอ้โห
นะคะกระต้งกระตูน
My
รีวิวให้เท่าไหร่
ค่ะ
Hero รีวิวลดสามร้อยจ้าเนี่ย Uniqlo เพียบเนี่ย Uniqlo อีกแล้ว
นี่ค่ะวันพีซค่ะ
เห็นไหมแม่
งาน collab Uniqlo อะลงเยอะ
โอ้ย Uniqlo โปเกมอนจ้า Uniqlo เพียบ
อันนี้ Spy Family ค่ะป้ายเดิมลายน้องอาเนีย
เอ อน้องอาเนีย เนี่ยลูกค้า
อาเนีย
จัดเลยใครที่ชอบงานแบบลุ้น Uniqlo ลุ้นการ์ตูนเยอะๆนะคะเอาเบอร์นี้ไปลุ้นได
นี่ นะคะ ต่อ้เลย
นะคะหัวกลางหางพี่ขายเอาเลยขายเอาเลยแล้วส่วนใหญ่ถ้าแบรนด์หรือการ์ตูนอะแท้นะส่วนใหญ่นะแม่ออกแท้ไม่ค่อยออก
งานป้ายค่ะ ป้ายป้ายค่ะคุณพี่
อุ้ย ไอ้นี่กินธรรมะแม่นี่โอ้โห Uniqlo เอาอีกลูกค้าโลดคนเลิศคนเลิศคนเลิศรีวิวล็อตนี้ล็อตล่าสุดเลย
นี่
รีวิวชอช้างศูนย์หนึ่งจาก เก้าพันเก้าร้อย ลดให้สามร้อยเหลือเก้าพันหกร้อย
แล้วโทษนะเขามาแบบ เหมือนที่แอมพรบอกว่า
แล้วก็ลูกใหม่ชอช้างศูนย์สองคุณพี่จ๋า
ฝึกเขาแบบมาแบบดีมากเนี่ย
โคตรสวย
ฝึกมาดีมากพี่ดูนะเป็นสกรีนคือแบบดี
นี่มาเป็นปึกอย่างนี้เลยมาเป็นปึกแบบนี้เลย
สกรีนดีสกรีนสวยมากลูกค้าใครจะเอาเอาได้เลย
เออ อุ้ย
อัปเดตรีวิวให้นะ
แล้วถ้าใครแบบว่าเป็นสายที่เล่นคอเล่นป้าย
ราคาตามด้านบนเลยค่ะพี่ราคาตามด้านบนเลย
เก้าพันเก้าร้อย ค่ะพี่ตัวนี้เสื้อยืดแขนสั้นชายนะ
ราคาน่ารัก
เก้าพันเก้าร้อย พี่ จ๋า
Love you
โคตรดีออกโคตรดีเลยอ่ะออกเดี๋ยวออกแบบนี้
พับมาแบบว่าเรียบร้อยพี่ไม่ใช่งานแบบอัดซั่วๆนะแบบเนี้ย
ดูดิเฮ้ยเรื่องอะไร
นี่
เรื่องอะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ส่วนใหญ่จะแบบไปลุ้น big logo แบรนด์ลุ้นพวกอนิเมะได้
อุ้ย อะไร
นะคะ Supreme หรือเปล่าอ่ะอ้าวไม่ใช่
สุปฏิปันโน
ซีเควนซ์สิ
สุปฏิปันโน
เนี่ยสไตล์นี้แล้วออก่งานรวมไซส์
นี เท่จังเลยเท่เนาะ
ชาเขาเรียกว่าอะไรคังโก้อุ้ยไอ้นี่ก็แพงนี่ก็แบรนด์ ออกรวมไซส์แม่
ผ้าโคตรดีแบบ
ไม่ไม่ได้ออกเป็น oversize ผ้าพื้นอะไรหรอกนะรวมเลยลูกค้ารวมเลย
ใช่
ออกทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะ แม่
คุณภาพก็คือจัดเต็ม
ถ้าใครที่ขายแนวเซเอ่อเสื้อยืดที่รวมไซส์อ่ะ เอาเบอร์นี้ไปได้ บางคนไม่ชอบงานไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่มากบางทีวัยรุ่นไม่จับนะ วัยรุ่นผู้ชายบางทีใส่งานพอดีตัวแม่
นี่ Converse ค่ะ
oversize จะใส่ไม่เหมือนผู้หญิง ผู้หญิงถ้าเป็น step ผู้หญิงจะอยากได้ oversize เนสเนาะ
ใช่ใครที่แบบว่าลังเลนะว่าไม่รู้จะซื้อเสื้อยืดผู้หญิงหรือผู้ชายดีหนูแนะนำให้ซื้อผู้ผู้ชาย
แม่เนาะ อู้ ผู้ชาย
มันขายได้สองกลุ่มเลย
เออ นะคะ ข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะแม่เนาะตัวนี้ราคาจะนิดนึงนะ
เนี่ย Uniqlo มิกกี้
ความเป็นงานชาย อุ้ย
อะไร
แม่จูสึไคเซน นะคะจูสึไคเซนรวมรวมดาวร้าย
อ่าเขาบอกว่า รวมตัวร้ายเลยพี่นี
รวมดาวร้ายภาคล่าสุดนะคะ
่ ลูกขา
รวมดาวร้ายอุ้ย ฮะตัวดื้อตัวดื้อตายหมดแล้วนะคะ ในภาพ ตายหมดแล้วเรียบร้อยโดนสุกุนะเก็บหมดแม่
เกลียดไอ้นี่อ่ะ เกลียดไอ้นี่
สุกุนะเก็บหมดนะคะ วันนี้เปิดอะไรบ้าง หกศูนย์สอง เดี๋ยวมีเปิดให้นะพี่แต่ว่าอาจจะเป็นรอบบ่าย โอ๊ยอาเนีย ตอนนี้หนูกำลังตามอ่านอาเนียอยู่แม่ เพราะว่า Netflix มาช้า
เออ Netflix มันลงช้า
Netflix ลงช้ากระสายการ์ตูนนี่ชอบ ออกช็อปงานการ์ตูนเนี่ยมีตัวละห้าร้อยเก้าสิบอะแม่
เรียนผู้บริหารเลย
นะคะ เรียนผู้บริหาร Netflix ลงให้มันไวๆหน่อยนะคะ <laughs> ลูกค้าแบรนด์ลุ้นได้ค่ะตอนนี้แบรนด์ออกเย่อะพี่
นี เสียงลม
เสียงลม
เสียง
รถขบวนขบวนสุดท้ายเหรอ แป๊บหนึ่งแม่ ไม่แบตหมดเหรอ ไม่แบตหมดเหรอ ได้ยีตัวแขนสั้นประมาณ หนูให้ห้าร้อยบวกลบ ให้ประมาณห้าร้อยบวกลบแม่ เสียงดีขึ้นยัง ว้าย แล้วเนี่ย
แล้วไอเลิฟอ่ะ
เอาจริงนะ ถ้าถ้าโกโจไม่ตายอ่ะ
อ่ะเล่าเรื่องไป
ไม่ได้เกิดนะพระเอกอ่ะ เอาดี
เล่าเรื่องไป เนี่ย
เออ ถ้าโกโจไม่ตายอ่ะ
กว่าจะเก่งอีห่าเนี่ย
กว่าจะได้เก่งอ่ะ ต้องตายห่าให้หมดเรื่องเรื่องนี้
อีห่านี่กว่าจะเก่ง
<laughs> ลูกค้าตัวนี้ประมาณห้าร้อยค่ะพี่ประมาณหนูให้ประมาณห้าร้อยตัวบวกลบ
ลดว่ะ
Uniqlo เพียบไปลุ้นได้แล้วเรียงมาเป็นชั้นๆอย่างนี้เลยนะแม่มันเรียงมาเป็นชั้นอย่างนี้เลย
เซนฟังหน่อยเสียงลมดังไหม
กำลังกำลังเรียงผ้าให้อยู่นะลูกค้านะ นะคะ
เนี่ย
อุ้ย
อุ๊ยอันนี้ไมค์ครับค่ะ
เอ อ
ไมค์ครับค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
ไหน
ได้ยินไหมแม่ นี่เรื่องอะไรไม่รู้ อุ้ยหน้าการ์ตูนออกเยอะอ่ะลูกค้า
ใช่ลูกค้าใครที่แบบว่าชอบใจจอยการ์ตูนอะเอาอันเนี้ยเลยชอบใจจอยการ์ตูนญี่ปุ่นอะ
หน้าการ์ตูนออกเยอะ ใช่ feel ญี่ปุ่นเนาะแม่เนาะ
เอ็ดวินนะคะ
เอ็ดวินค่ะ big logo แบรนด์นี่ ต่อด้วย
ลูกค้าเอาจริงนะ
ดราก้อนบอล
ญี่ปุ่นมันเป็นแบบนี้จริงๆนะแบบว่าแค่แบบว่าคอคอมันแบบเปื้อนนิดนึงก็คือกูก็ลงแหละ
<laughs> ตอนจบพระเอกตายเด็กร้องกันละงม เออ เรื่องอะไรเดตะวัน เรื่องอะไร
เจ็ดประจันบานนะ
เจ็ดประจันบานเหรอ
Tom and Jerry
เออเอานี้ Uniqlo แน่นอนแหละเนี่ย
เกลียดอีเจอรี่ว่ะ
นะคะ นี่
อีหนูดื้อ
เคสเคสแฮร์รี่เหรอ เคสแฮร์รี่เขาจะเป็นลายเส้นอย่างเงี้ยตัวนี้แพง
อุ๊ย อันเนี้ ยแรอยู่นะ
ออกโคตรดีลูกค้า
ออกดีมานี่ ยู ที แล้วค่ะ ยูที
ออกโคตรดีพี่ร้อยกิโลยกไปเลยแม่แบรนด์ช่ำแบรนด์ช่ำสภาพโอเคด้วย
แล้วมันเป็นแบบ
นะคะ
ยู ที ที่แบบไม่เข้าไทยอ่ะเยอะนะ
ใช่ แม่หนูจะบอกลายลายพวกนี้หาในช็อปไม่ได้ไม่ได้ด้วยไนกี้
อ่ะ อันนี้นะคะ ออกไปแล้วกลับมา
นะคะเมเอ้ยอะไรเอ้ย
ไปเอ้ย เอาไปสิงนะ
สิงชาจ้า
เลิศค่ะ
อ๋อ สิงชาหนึ่งปริมาตรสุทธิภาษาไทยจ๋าเลย
ลาเกอร์เบียร์ค่ะ
เฮ้ยแล้วมันไปแล้วประเด็นอย่างเงี้ยมันไปซื้อที่ไหนอะ
เฮ้ยเลิศเลิศว่ะ
ไอ้พวกนี้มันไปซื้อที่ไหนอะ
เฮ้ยเลิศเลิศว่ะลูกค้า
ได้หกศูนย์สองมาตอนเซลล์ติดใจเลยจะมาเอาอีกโอ้ยลดแม่
อ่า
ราคาโปรจนถึงวันที่ยี่สิบหกนี้นะพี่จะหมดเขตโปรแล้วเหลือ
Supreme ค่ะ
สองพันห้าร้อย บาทพี่จ๋า
Supreme นะ
โคตรเลิศโคตรเลิศมีรีวิวผ้าร่มไหมวันนี้เป็นรีวิวผ้าร่มกันหนาว
อุ๊ย มันเลิศว่ะ
มีกันหนาวแม่มีผ้าร่มกันหนาวแล้วก็
The North Face
ผ้าร่มบางเดี๋ยวเจอกันช่วง บ่าย
The North Face
นะคะโอ๊ยแม่ Star Wars
เนี่ยอีผู้อีผู้ชายที่ใส่เสื้อทรงเนี้ยมัน
อุ้ยป้าย Star Wars
เป็นผู้ชายเล่นกล้ามเนาะกล้ามแน่นอะเนี่ยบินละบองเนี่ยลูกค้า
ไอ ไอพวกคอวีอ่ะ เอออุ้ยจริงเหรอ
ใช่ มันเป็นผู้ชายแบบว่าน่ารัก อันนี้ไม่ได้แบบว่า sexual harassment นะลูกค้ามันเป็นการแบบช็อกช็อกถึงทรงเนื้อผ้า
เล่า เมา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  เมาเมาลูกค้าเมาเมาเอ้าแม่ใครอยากได้เร็วมาเอานะมาเอานะมีลูกใหม่อยู่อีกกี่ลูกวะเซน
นี่
เอ่อเช็คจากวันเปิดจองให้พี่หน่อยดิ
อย่ามัวแต่มองลูกค้า
แม่มีลูกค้าจองไปแล้วด้วยอ่ะแต่ว่ายังได้อยู่นะลูกค้าเบอร์นี้
มาเอาไปหน่อย เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ นักมวยปล้ำลูกค้ามีใครรู้จักไหม
นะคะเบอร์นี้ยังจองได้อยู่ เนี่ยมาเป็นปึกเป็นมัดแบบนี้เลยคุณพี่จ๋าแบรนด์ไปลุ้นเอาได้เลย
ว้าว
Uniqlo นี่ออก basic งานสกรีนนะคะ
นี่ มาอีกแล้ว
สภาพดีด้วยโอ้โหตัวนี้สวย
ว่างเจ็ดกระสอบพี่พลอย
ได้ได้อีกเจ็ดลูกแม่ขายยาวๆเลยจนถึงเราเนี่ยได้ขายยาวๆเลยจนถึงน่าจะก่อนหมดก่อนล็อตใหม่มาน่าจะหมดก่อนล็อตใหม่มาแม่ใครที่เล็งไว้อยู่นะคะรีบมาเอานะแม่มีแค่เจ็ดลูกหมดแล้วคือรออีกทีรอบปลายกุมภาเลย
แค่เจ็ดลูก ยูที ใช
นะคะอันนี้ล็อ่ ตล่าสุดเลยนะลูกค้าใครจะเอารีบมาเอานะจ๊ะ
รีบมารีบมา
Converse สวย
นี่
Converse สวยที่เหลือเดี๋ยวใครจะเอาลูกรีวิวตามมาเก็บหลังบ้าน
งานดีงานแรงนะลูกค้าตัวเนี้ยจุดแดงอะ่ะ
ยังยังอยากลื้อต่ออยู่เลยอะการ์ตูนมันสนุก
ใช่มันสนุกอะ่ะ
แม่การ์ตูนมันออกแบบ ช่ำโอ้ยอันนี้
นี่ค่ะ Uniqlo กับข้าว
Fila นี่ อันนี้ Fila โอ้โหแม่แบรนด์ช่ำแบรนด์ช่ำจริงหยุดพูดคำอื่นไม่ได้เพราะว่า
อ่ะมิกกี้เมาส์
เปิดเบอร์เนี้ยก็เปิดเอาแบรนด์นี่แหละเปิดเอาแบรนด์เปิดเอาการ์ตูน
คนลั่นนะลูกค้าบอกเลยสนุก
เนี่ย Calvin Klein แม่ใครจะฝากรีดมาเลยเหมาพันเดียวลูกค้าจ๋าบวกจากราคา เก้าพันเก้าร้อย ได้เลย
เนี่ย ลูกค้า
นะคะ
แพ็คมาให้เป็นแบบนี้เลย
โอ้โหนี่
แพ็คพับมาแบบนะว้าสวยจัง
นี่พีนัท
เธอโตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทปะ
สนูปี้ วายสามสิบปีเหรอ
ครบรอบสามสิบปีแม่
ตอนนี้ร้อยปีแล้วนะแม่ปีเก่านะนี่ถ้างั้นน่ะ
เป็นไง
งานเก่านะ
โตเกียวดิสนีย์รีสอร์ทอะค่ะไซส์ S
Uniqlo ค่ะ ข้างหลังสีส้ม โอ้ยขอแอบดูคออีก
น่ารักอะ
ออกเยอะแยะออก
รีบเอาลูกค้าจ๋ารหัส
ดี
ซี เอฟ ลูกรีวิวนะลูกค้านะดอชอช้างศูนย์หนึ่ง ลูกใหม่ชอช้างศูนย์สองนะคะ
ใช่ค่ะ ตามมาเอานะลูกค้านะ ลูกรีวิวหนูลดให้สามร้อยนะคุณแม่นะ ลูกรีวิวลดให้เรียบร้อยนะคะสามร้อยนะคุณแม่
ใช่ลดลดเลย
หรือจะเอาไปเอาลูกใหม่ก็ได้นะคะ
เนี่ย ปลายหงปลายห้อยแม่มาหมด
อุ้ย อุ้ย สวย ตามนี้น้องเก็บแล้วนะลูกค้า เจอกัน รายการถัดไปดีกว่าเนาะนะคะ
นี่เพย์บอยอ่ะ
นี่มันสกรีนอะไรวะ
หรือหรือขออนุญาตหรือยังอยากหรืออยู่
สกรีนอะไรวะ
โอ้ยโจโนจ้า
ว้า ย นี่
ดิสนีย์โตเกียวรีสอร์ทนี่
แม่
เพย์บอย
ยันหยดสุดท้ายอ่ะ หนูว่ามีอะไรให้ให้ให้ดูเยอะแยะเลย
ยูที เฮ้ยเนี่ย Uniqlo เต็มเลย
ปึกข้างล่างเหรอแม่
ใช่เนี่ยปึกเนี้ย ขึ้นมาก่อน
ไป โอ้โห
เอ
จะไปไม่ได้ไปแล้วที
อเซนตาดีว่ะ เอยโตเกียวอีกแล้วลูกค้าโตเกียวดิสนีย์อีกแล้วนี่พี่สาวดูลายด้านหลัง
ไอเซนตาดี สกรีน โอ้
น้องเดินขบวนกันมุ่งเข้าสู่เอ้ยปีสองพันยี่สิบสามนะ
ติงหลิงติง อุ๊ย
เนี่ย
ยิ่งเจอลึกๆยิ่งแพงนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำเพิ่มแล้วลูกค้า
อันนี้น่าจะเป็นซีรีส์ประเทศบ้านเขา
พวกงานพวกงานดิสนีย์อ่ะเนาะเขายิ่งเป็นงานที่เขาทำพิเศษฉลองครบกี่ปีกี่ปีอะไรเงี้ย
เอ้า บิลลี่ไอลิชค่ะ นะคะ ยู ที
แม่ออกโคตรดี
เฮ้ยสนุกว่ะ
เอาดี เก้าพันเก้าร้อย เทียบเป็นเบอร์หนึ่งได้เลย
The Park
นะคะ
ยู ที The Park ค่ะ เบอร์หนึ่งอ่ะเอาจริง
เนี่ยมีสกรีนทุกตัวแต่ว่าหนูพยายามจะหาตัวที่มันแบบว่า
เนี่ย วันนี้หนูอัปเดตสต็อกรีเออัปเดตรีวิวล็อตใหม่แล้วนะคะลูกค้าจ๋า
กรีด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  นี่
นะคะงานสวยสดเหมือนเดิมคุ้มราคา
สวย
เก้าพันเก้าร้อย มากๆคุ้มมากแม่
สวยเลย
นะคะเนี่ยแบรนด์ออกเรื่อยๆเลยยันก้นกระสอบเลยลูกค้านี่ของหนูเป็น New Balance นะ
ภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นอาจจะมีติดบ้างปกตินะลูกค้าปกตินะ อะไรตัวอะไรอ่ะ ไอ้มอสเหรอ สูตรสูตรสาครเหรอ พี่มันแต่ถ้ารุ่นเราอ่ะ หลังจากเราก็ไม่มีใครแล้ว
ความสามัคคีมีพลังพลัง พิเศษใดๆส่งไปส่งกลับ
ส่งไปส่งกลับ อุ๊ย อันนี้สวย อันนี้สกรีน อือหือ เนี่ยแม่ดูดิ
อ่ะนี่อันนี้ของขอพี่สาวก่อนนะ Converse ค่ะ
ได้ Converse ครับ
สวยมากไอ้พลอยเปิด hood ให้ด้วยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ หกศูนย์สอง อยู่ข้างหลังเนาะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่รอเลย
อยู่อยู่ข้างหลังแล้ว อยู่ข้างหลังแล้วแม่รอเลย
นี่นะคะพี่สาวเรา
โคตรสวย
F ลูกรีวิวได้เลยนะหกศูนย์สองเดี๋ยวต่อจากรายการนี้ให้ก็ได้
รอดูกันอยู่ใช่ไหมเสื้อยืดอ่ะ
นะคะชา
มัน มันออกแบบ
Battle
ที่ไม่ได้โชว์นี่ไม่ใช่ว่าสีพื้นสีอะไรนะลูกค้า
Tokyo ซีรีส์หรอ
กำลังไล่หาแบบยูนิการ์ตงการ์ตูนเนี่ยเผื่อโดดๆออกมาอีก
ซีรีส์ซิตะ
เออเนี่ย สกรีนก็ยังออกดี มีสกรีนทุกตัว
Uniqlo อ่ะ เยอะมาก
ใช่
เสื้อในป้ายนี้หมดค่ะ
ของเออยกทรง เค ดับเบิลยู อี หมดพี่จ๋า
ยกทรงญี่ปุ่นนะพี่ถ้ามีว่างตัวไหนไม่ต้องรอรีวิวเลยเอาได้เลย
แม่ งานงานเครื่องใน เค ดับเบิลยู อี อ่ะ ลูกค้า
วิตัวนี้สวยอ่ะ
รอกัน ทุกตัวเลยพี่จ๋ารอทุกตัวเลย
ตัวนี้สวยอ่ะ
แวะมาหาที่หนูได้นะ ใครหางาน เค ดับเบิลยู อี อ่ะลูกค้า แวะมารอจองกับโกดังได้เลย
แล้วก็อย่าลืมนะลูกค้างานขาสั้นต่างๆงาน summer ยืดขอบยืดสีอ่ะมันจะสงกรานต์แล้ว
เดี๋ยวจะไม่มีของนะแม
ใช่ ่แนะนำให้ซื้อล่วงหน้าหนึ่งเดือนเพราะราคามันดี
ซื้อซื้อเผื่อนิดนึง ซื้อเผื่อเก็บขายได้เลยนะคะ
ใช่จ้ะ
ยืดขอบสายเดียว อ่า
ยืดขอบสายเดี่ยวยีนขาสั้นยีนลิซ่าเนอะแอนพลอยเนาะ
จะจะหมดก่อนเพื่อนนี่แหละ ใช่จ้ะ
ยืดต่างๆเอาได้เลยตอนนี้ถ้าเอาได้เอาเลยแม่กระโปรงเทนนงเทนนิสชุดอะไรก็ตามที่เป็นผ้า
โอ้โห สวย
summer หน้าร้อนพี่เอาล่วงหน้าหนึ่งเดือนได้เลย
นี่ ครับผม
นะคะสวัสดีลูกค้าเข้าใหม่ทุกท่านด้วย
สวัสดี